ที่ท่าสว่าง งานขวัญข้าว งานประกวดผ้าไหมประกวดโบสวย ครับ งานมีหลายวันวันนี้ก็เริ่มแล้วครับท่าสว่างแต่มวยเริ่มพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้มวยฟรี ใครพลาดเสียดายครับเสียดายมากๆรายการซุปเปอร์บิ๊กเลย
โอ้โห
โอ้ หมัดโดนหมัดหงายท้องครับ
อ้าวลุกเร็วนะ
กรรมการบอกลุกเร็ว ยังให้โอกาสครับ
โดนนะแต่ลุกเร็วนะ
โดนครับของมีได้มันมีโดน
ของก็โดนกันได้นะ
ครับโดนก็ได้ครับหมัดซ้ายกับปั้นไม่ไม่เข้าใครออกใครครับ
โดยเฉพาะช่วงหลังนี่แบงค์ไทยนี่ โอ้โหวันนั้นนี่ชกกันวันนั้นของอมตะของบนวัดก็ถือว่าเป็นฟอร์มการชกที่ไม่ธรรมดานะ
ส่งสัญญาณให้กับเซเล็กรู้แล้ว
โอ้วันหนักจริงนะ
ว่า หมัดซ้ายเป็นไงบ้างเนี่ยครับได้ รับรู้รสชาติของหมัดซ้ายแล้ว เอาละเอาละ ไม่สำคัญครับ ทางด้าน ฝ่ายแดง เซเล็ก แบงค์ไทยคุณมาจากไหนก็ช่างครับมาเจอผมหน่อยครับขอ ประลองฝีมือกันหน่อยอ่าหมดยกที่หนึ่งหมดยกแรกครับอ่าผ่านไปครับ
คู่ต่อไปครับจะเป็นหน้าที่ของประกายเพชรเอ่อจะเป็นหน้าที่ของสินจังกับด้านของ อ่า เพชรดำนะ นี่เพชรดำชอพิชิตกับทางด้านของสินจังกรพยัคฆ์ไก่บินพักยกสามเก้านะ กับทางด้านของเพชรดำชอพิชิตกับคู่มวยคู่ต่อไปนะเตรียมขึ้น บนสแตนด้านบนนะ ครับหลังจากนั้นดูประกายแก้วอบตชูทัพใหญ่กับทางด้านของรุ่งเรืองเล็กสิทธิ์หลวงตา ต่อด้วยทางด้านของนาวีชอเจ้าใจกระแสนศักดิ์เกียรติหมู่สี่ ไฟเตอร์พอประวันกับขุนศึก ต่อหมอสีก็ส่งท้ายรายการนะ
ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์งานฝังรุ่นที่วัดบ้านโดนองค์ตำบลนาดีเมืองสุรินทร์นะครับ ดูช้างดำเสียวเลสตึกเจอเพชรพนมทองสิบพนมทอง ช้างเผือกมรสรินเจอกับเทคเตอร์ศิลอาจารย์เป๋ เพชรดำสองประภายิมพบกับหนึ่งราศีสิบพนมทอง เทพราศีพลจิวรีบเจอกับเพชรโกยชัยสจโรจชัยครับไก่ชนเกียรติหมู่สิบเอ็ดไก่ชนเทพอยุธยาเจอเก้าแต้ม จอพัทยากราสยามนะครับยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ชมฟรีครับงานฝังรูปที่วัดบ้านโดนองค์นาดีกับกำเพชรสุรินทร์ตัดสินนะครับ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ครับอย่าลืมไปชมมวยฟรีมวยดีครับ
ก็ อีกหนึ่งรายการครับจากที่เพิ่งเรียนมีที่ บ้านท่าราชนะ นี่ฝั่งชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ก็รายการวันนั้นได้โดยเซเว่นแท็กซี่ ร่วมกับดื้อชุมพลในประกบ คู่มวยดีๆทั้งนั้นนะเดี๋ยวแจ้งให้ทราบครับว่าใครชกใคร บนเวทีครับก็เริ่มสนุกนะครับ นี่ดูครับในเดินขยับเข้าไปกำลังด้านของขวาของ สาม เค เอาไปครับศอกสับในขณะเดียวกันที่ โอ้โห หนักแรงด้วยกันทั้งคู่ครับใครได้พลาดเนี่ยโอกาสถึง ถึงหมอถึงเปลได้เลยครับครูมณิษฐ์ครับ
เสร็จเลยก็เคยเจออมตะมาแล้วครับเคยชนะอมตะมาแล้วด้วยเช่นกันนะครับ
ในขณะเดียวกันที่
ต่างฝ่ายก็ต่างชนะอมตะมาด้วยกัน
แบงค์ไทยก็ชนะอมตะกอกมลมาด้วยกันนะ
ครับ ใช่ ครับชนะเหมือนกันอ๋อวันนี้มาเจอกันครับ ฉีกคู่มาเจอกันโดยวินแท็กซี่ประกบมาครับ ขวากับซ้ายครับรุสยา
ดู ดูซ้าย
แดงขวาน้ำเงินซ้าย
ครับซ้ายของแบงค์ไทยในประเภทว่าเชื่อขนมกินได้นะ ถ้าโดนจังๆเนี่ยก็ มีหวังนะลงไปนอนฝันถึงพระอินทร์ได้เหมือนกันนะฮะ โอ้ครับดูแข้งขวาของสามเคนะฮะ ครับหรือเจ้าเศษเหล็กนะ
แบงค์ไทยเตรียมหมัดซ้าย นะครับซ้ายยังต่อยไม่ได้ครับยกนี้ครับ
ครับ
ยกที่แล้วเห็นแล้วซ้าย นะครับแหมเกือบไปครับเซเล็ก ตอนนี้ก็มาสู้กันใหม่ครับยกสองเนี่ยครับ
เล็งซ้ายไว้แน่นครับ รับทางด้านของแบงค์ไทยนะ นี่ครับแข้งซ้ายอีก อยู่ในช่วงของต้นทางเรายกที่สองนะฮะ
เตะได้ ครับเตะได้ดีครับซ้ายของแบงค์ไทย ซ้ายนะครับ วางซ้ายมาแล้ว
ต้องต้องบังให้อยู่ครับทางด้านของเสกเด็กต้องบังบังซ้ายของแบงค์ไทยให้อยู่ นี่ไปโดนบ่อยๆไม่ดีครับซ้ายแบงค์ไทยนี่หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ โดยเฉพาะหมัดซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายในแบงค์ไทยนี่ก็ถือว่าเป็น ลูกที่ถนัดของเขาแหละครับนี่ครับ
โอ้โหเจอขวาของเสกเหล็กมาเหมือนกันครับเสกเหล็กโต้ด้วยตีนขวา หมัดของแบงค์ไทยก็รบกวนตลอด อย่างครับยังสุขุมอยู่ครับแบงค์ไทยเอา สัดแข้งซ้ายแล้วครับ ซ้ายหลัง อ่าอ้าว ใช้หมัดยังไม่ได้ก็โดนถีบ โอ้ อ้าวขวากับซ้ายครับ แข้งยาวๆนี่สาดสู้กันครับ แข้งขวาเจอกับแข้งซ้ายโดนห้องเครื่องหรือเปล่าครับ กรรมการวีรพงษ์จัดการให้เรียบร้อยเอาใหม่ครับ
สู้ต่อครับยกสองนะครับ จบยกสองนะครับไปกินน้ำค่อยมาสู้กันต่อยกต่อไปยกสามนะ ตัวต่อไปก็ขึ้นมารอเรียบร้อยครับสินจังกับทางด้านของ เพชรดำนะ
ครับก็มีทุนการศึกษาด้วยนะครับ สู้กันที่ หกพัน บาทครับคู่มวยคู่ต่อไป ฝากรายการอีกครับแฟนๆครับวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมครับ เชิญชมมวยศึกมวยมัน สืบสานประเพณีบุญพเวทนะครับเทศมหาชาติ บ้านท่าลาดตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ คู่มวยวันนั้นครับเอกที่หนึ่งด่างหินสอรุ่งวิไลกับณัฐพลสอเพชรลูกยิม และอีกสองครับเพชรนิรันดร์สิทธิ์พนมทองกับเพชรขุนศึกสอประวัติเมือง อีกสามครับมังกรขาวชอชัดชัยกับชูทรัพย์เล็ก ต่อสละชีพเอกที่สี่ครับเพชรแซมสั้นจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์กับท่านเพชรมรกต สิทธิ์มาดามจ๋านะครับสี่คู่อีกแล้วก็พรั่งพร้อมไปด้วยคู่มวยประกอบรายการอีกแน่นอัตราศึกไปชมกันนะครับ วันที่ยี่สิบห้า เดือนมีนาคมนะครับ
เอาครับพี่เลี้ยงลงครับต่อไปยกสามเนี่ยครับยกสามครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณน้องกิ๊กณรงค์ศักดิ์ที่ ส่งน้องสวยๆนะครับมาสู่ป้ายบอกยกสร้างสีสันนะครับทำให้หลายๆท่านนะครับก็ เนี่ยกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉง รู้สึกว่าเนี่ยคึกคักขึ้นมาเลยครับ ยกที่สามนะครับ ชมต่อครับยกนี้ มาดูกำปั้นซ้ายของแบงค์ไทยหรือจะเป็นตีนขวาของเศษเหล็กอ้าว ดูกันนะครับอ้าว เอาละเอาละ เศษเหล็กพยายามสู้ทุกรูปแบบเตะขาครับ เตะขายืนเอเตะให้เดี้ยงเอาเจอหมัดของแบงค์ไทยศอกไม่ถึง เอแบงค์ไทยพยายามจะศอก ศอกไม่ถึงครับ เศษเหล็กเดินเอาหัวซ้ายติดแขน ติดแขนของเศษเหล็กครับเอาพยายามใช้หมัดใช้ศอก แบงค์ไทย โยกโยกอยู่ครับเอาขวาเจอ ทีไว้เอ้าพับในเจอหมัดซ้ายสวน เออเดี๋ยวกระแทกเย็บมาครับแบงค์ไทยครับกระแทกเย็บเตะซ้ายเสด็จทีบ โอ้โห เอ้าอีมีหมัดแลกแข้งแข้งแลกหมัดรุษยา
ดูว่ากับเศษเหล็กในเริ่ม เริ่มเบียดแล้วครับ เริ่มขู่รุ่นน้องแล้วทางด้านของแบงค์ไทยนะ นี่ขยับเข้าไปด้วยมีซ้ายหน้าแย่นะฮะ นี่เตะเจาะในแข้งขวานะอ้าวโดนหมัดซ้ายคืนนะโดนซ้ายอย่างครับทิ่มตรงๆหมัดซ้ายไปอ้าวบวกสวนขึ้นด้วยขวาครับ อย่างนี้สนุกแล้วครับซ้ายกับขวานะ
เอาละเอาละโดนบ่อยๆโดนขาบ่อยๆนี่จะมีผลไหมเอ่ย
อ้าวโอ้ย เอาแล้ว
มีผลไหมครับดูดูระยะยาวๆโดนอีกแล้วแบงค์ไทย ยังใช้หมัดซ้ายบวกคอยสวนนี่
ความสด
มีหมัดมีศอก
ความสดของแบงค์ไทยนะ กับความเก่าของเศษเหล็กนะอ้าวดูเตะเจาะครับ โดนบ่อยๆไม่ได้ครับทางด้านของแบงค์ไทยนะ แม่ครับขาเนี่ยขาซ้ายนะ อ้าวโดนทิ่มลำตัวครับ ทิ่มลำตัวอีกครับทางด้านของแบงค์ไทย ขยับเข้าไปครับเสร็จเลยครับ มี มีอะไรขนมาเลยครับสู้กันแล้วยกสามแล้วครับครึ่งทางเนี่ย โอ้โหศอกซ้ายมาเตะเจาะอีกครับ นี่ครับเตะเจาะเข้าไปอีกอ้าว โอ้ เอาระวังล่างเจอบนเลยครับ
มาถึงระยะแข้งกับหมัดครับ บวกกันดีเหลือเกินเอโอ้ต่อยไม่โดนครับจั่วลมโดนทีบ เสด็จนี่สายตาดีเหมือนกันครับจังหวะที่แบงค์ไทยพยายามจะต่อยทีบสกัดไว้ก่อนเลย
หมดยกสามนะครับหมดยกที่สามนะครับ
แบบนี้ก็ถึงเงินนะครับแบบนี้ครับถึงเงินครับ รายการวันที่เก้าอย่าลืมครับที่ ช่องจอมพลาซ่าครับ นี่ดูเพชรรางนาสิทธิ์พยนิรันดร์เจอโบขาวเล็กสิทธิ์อาจารย์บุญชอบครับ ดูแสนศักดิ์ทอเทพชุนกวนพบนพเดชชาวพยัคฆ์ เอกภพปัญญารีพบกับสินไทยเพชรหนองกี่ พระหัสชาวพยัคฆ์เจอกับหลานย่าโมววัฒนะครับมีเพชรพระหัสสิทธิ์เนวที่ตะพงเจอกับเพชรช่องจอมบนมหาชัย มีเพชรสิทธิ์ฉลองศักดิ์เจอเพชรพนมทองสิทธิ์หลวงพี่โจ สายเดียวสิทธิ์เหินฟ้าเจอเพชรชวนชมช่องห้าพยัคฆ์และมีมงดาวช่องจอมพลาซ่าพบกรุงสยามสิทธิ์เจ๊กมวยไทยยิมโอ้ดีมากเก้ามีนาคมที่บ้านโพนทองตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์มงดาวมอบให้ชาติสังครูแจ่มประกบ เพชรพนมรุ้งยกทีมตัดสินชุดใหญ่ชมฟรีประมาณหกโมง พบกันต้นกล้ามวยไทยชกแต่ห้าโมงเช้าต้นกล้ามวยไทยขอเริ่มชกก่อนเที่ยงครับ
กลับเข้าสู่สนามครับผู้ชมครับยกที่สี่ ของคู่เอกในรายการนะ
เดินอัดเลยเดิน
แดงนี่เศษเหล็กสิบเจ็ดเปียกครับเลยเจ้าป่าจันดาบรันสารคาม ครับน้ำเงินก็คือทางด้านของแบงค์ไทยสิทธิ์สั่งปราบนะ
เดินใกล้ใกล้ใกล้
กลับมาชมยกที่สี่ครับ แดงนี่สารคามครับน้ำเงินร้อยเอ็ดนะ เอา มาเลยครับแบงค์ไทยโอ้โห แม่ครับระวังนะ เสร็จเด็กนี่ระวังหมัดซ้ายโอ้ครับแข้งซ้ายซ้ายก็โดนเตะเจาะคืนนะ มาซ้ายมาขวาคืน นี่ครับชกโอ้โหแข้งซ้ายไปครับ โอ้โหบวกนี่ครับแข้งขวาขวายาว โอ้ อย่างนี้ สนุกแล้วครับแบบนี้นะ
ม หล่นก็สะดวกผู้เสียครับตอนนี้โอ้หมัด เริ่มจะแม่โอ้ยกไม่ไม่ลงด้วยพยายามจะยกยกดำไม่ลงด้วยเอาละแบบนี้เนี่ยดูกันยาวๆไปเลยครับรวบแล้วเด้งครับตีเข่าแม่ ยกแขนกันแขน แยกก่อนครับ โอ้โห
แม่
โอ้โห
พันเลยนะครับแบบนี้นะ
ซ้าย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 โอ้ มันจุกดอกก่อนหรือเปล่าครับ
แม่
ตอนที่บวกกันครับเข่าเจอเข่า
เรียบร้อยนะครับ
สุดท้าย สุดท้ายโดนหมัด
พลิกกลางอากาศนะครับแบบนี้นะฮะ
โดนหมัด โดนหมัดเป็นไทยครับหงายท้องเลยครับ
โอ้สอง สองความงามจบที่ยกสี่นะฮะ
โอ้โหนองแผ่ร้าเลยครับทางด้านของเศษเหล็ก สิทธิ์เซียนเปียก แบงค์ไทยสิทธิ์สัมปราบครับเช็คบิลด้วยหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายแผ่ระเลยครับเศษ